เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนนะครับเส้นทางนี้มันที่มันเนี่ยครับ ถ้ามันอยู่ก็อยู่ใต้พุ่มไม้นะครับ อุปสรรคใต้น้ำก็เยอะนะครับกิ่งไม้เยอะนะครับ อย่าให้ดำลึกมากก็ค่อยๆให้โผล่ถึงน้ำนะครับ ไม่มีนะครับ แนวขวางมากนะครับ ตัวกิ่งไม้ ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นะครับเข้าพุ่มไม้ครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่นะครับ ขึ้นก่อนครับ ขึ้นไปข้างบนก่อนครับ ได้ไซส์โลอีกแล้วครับท่าน คุณผู้ชมไม่ผิดหวังนะครับ EP 2ก็ไซส์โลนะครับหลุดนะครับ หลุดบนบกพอดีนะครับ ดีที่หลุดบนข้างบนนะครับนี่ครับ ไซส์โลอีกแล้วครับ